ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Oxygen Not Included นะ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ VaneHide อ่า ก็จาก part ที่แล้วนะที่เราได้สร้างมุมนี้เลย ก็คือเป็นโซนของไฟฟ้า ผมเนี่ยได้ใช้เวลาไปหลายวงรอบนะ หลาย cycle มากเลยในการที่จะสร้างไอ้เจ้านี่เสร็จคืออย่างนี้เว้ย เหมือนดังที่บอกในประมาณคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองได้มั้งว่าอาณานิคมของผมเนี่ยมันจะขาดเจ้าพวกสินแร่ไปนะ อืม เนี่ยจำพวกแร่เหล็กแร่ทองแดงเนี่ยผมขาดไป เออ จึงทำให้ลำบากมากนะกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยคืออย่างเช่นไอ้เจ้าสายไฟเนี่ยสายไฟเมนตัวนำเนี่ยมันใช้ทองแดง มันใช้ทองแดงเยอะนะ อ่า ผมก็เลยต้องมาขุด อ่า ลามปามมาขุดถึงในนี้นะ ก็ถือว่า อืม ดวงซวยกับดวงดีมันไปคู่ขนานกันนะนะ มีปล่องไอ้น้ำใกล้ๆทั้งสอง แต่สินแร่เนี่ยไม่มีเลย <laughs> โอ้โห แล้วก็ผมได้มาสร้างเจ้านี่ครับ นั่นก็คือเครื่องสกัดโลหะนะ มันมีในเกมนี้เนี่ย การจะสกัดโลหะให้เป็นแร่โลหะบริสุทธิ์เนี่ย มีสองเครื่องนะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือเครื่องนี้ครับ มันชื่อ Rock Crusher นะ มันบอกว่าใช้แร่ทองแดง หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะ เพื่อสกัดเป็นทองแดงห้าสิบกิโลกรัม ก็คือได้ครึ่งหนึ่งอะนะ เออ ง่ายๆเลยก็คือได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นทราย แต่ถ้าหากว่าเราใช้เป็นเครื่องสกัดโลหะเนี่ย มันจะได้ร้อยทั้งร้อยเลยนะ เออ โอเคครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้สร้างห้องขึ้นมาอีกสองห้องนะ นั่นก็คืออุทยาน แล้วก็ shower room เป็นห้องอาบน้ำ อ่ะ ห้องอาบน้ำเนี่ยมันบอกว่าดีตรงไหนนะ ห้องอาบน้ำ อืม เดี๋ยวขอหาแป๊บนึง shower room shower room เนี่ยดีตรงไหนนะ มันบอกว่า อ่า shorter shower time by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดเวลาอาบน้ำ อ่า แล้วทำไมผมต้องสร้างอาบน้ำ ไปดูกันที่ตารางเวลาครับ มันจะมีเวลาอาบน้ำอยู่นะ ก็คือเป็นช่วงหลังจากตื่นนอน ในเมื่อเป็นช่วงหลังตื่นนอนเนี่ย เราก็มาดูกันที่ห้องนี้ครับ อ่า หัวใจหลักๆก็คืออยู่ที่ห้องของอุทยานนะ มันจะเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้ อ่า พืชป่าก็คือพืชที่ปลูกติดดินนะนะ พืชในกระถางเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับพืชที่ปลูกติดดินเท่านั้น อ่า ซึ่งมันเนี่ยบวกกำลังใจหกเลยนะ เออ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า อืม ขอดูในนี้นะ อุทยานครับ การผ่านบริเวณอุทยานในระหว่างวันให้โบนัสกำลังใจ โอเคครับ เราจะโฟกัสกันตรงที่ให้กำลังใจนะ คือเมื่อเราเดินผ่าน อุทยานไปเนี่ย เมื่อเราเดินผ่านอุทยานไปอาบน้ำ ซึ่งมันจะเป็นต้นวันไง เมื่อเราเดินผ่านอุทยานไปอาบน้ำปุ๊บ ก็กำลังใจของดูปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหก อ่า ประมาณนั้นนะคิดว่า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถสร้าง โรงอาบน้ำไม่ใช่โรงอาบน้ำดิฝักบัวเนี่ยในอุทยานได้เลยเว้ยแต่ตอนนี้มันสร้างไม่ได้นะต้องสร้างแยกกันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เอาละต่อไปครับเห็นเจ้านี่ไหมครับผมมันคือเดรกโก้ผิวมันนะอ่าเดรกโก้ผิวมันเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราเลี้ยงไอ้เจ้าตัวเดรกโก้ธรรมดาเนี่ยแล้วก็ให้มันกิน meatwood เป็นอาหาร อ่าทำให้มันเกิดการกลายพันธุ์นะนี่ให้ อ่ายกตัวอย่างเช่นเดรกโก้ตัวนี้นะโอกาสที่มันจะเกิด อ่า ไข่เดรกโก้ของผิวมันเนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ามันกิน meatwood เข้าไปเพิ่มเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม โอเคก็ประมาณนั้นเลยนะ เจ้าเดโก้ผิวมันเนี่ยมันดีตรงไหนมันดีตรงที่มันให้พลาสติกครับขนของมันเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะแต่ ในการที่เราเนี่ยจะ ฟาร์มขนของไอ้เจ้าเดโก้ผิวมันเนี่ย เราเนี่ยจำเป็นต้องมีก๊าซ ไฮโดรเจนก่อนนะ การหอกขนเกล็ดครับ ระยะเวลาที่ใช้อ่า มันเนี่ยจะหอกด้วย ก๊าซ ไฮโดรเจนนะ โอเคซึ่งตอนนี้มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันไม่โดนไฮโดรเจนเลยเอาละ ในเมื่อพูดถึงก๊าซไฮโดรเจนแล้ว part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูเจ้านี่กันครับมันคือออกซิเจนนะอ่า map ของเราเนี่ยโอ้โหฟ้าสว่างสวยสวยสดงดงาม เอาแล้วนะครับใน part นี้เนี่ยเราก็จะมาทำเจ้าสิ่งนี้กันนะในเมื่อพูดถึงไฮโดรเจนแล้วนั่นก็คือเครื่องสร้างออกซิเจนครับอ่าตอนนี้เนี่ยเรามีแค่เครื่องเอ่อเขาเรียกว่าออกซิเจน diffuser สองเครื่องนะซึ่ง อัตราผลิตของออกซิเจน diffuser เนี่ยมันจะอยู่ที่นี่เว้ยออกซิเจนครับผมเข้าที่ออกซิเจนออกซิเจน diffuser มันให้ออกซิเจนห้าร้อยกรัมต่อวินาทีอ่าให้ออกซิเจนห้าร้อยกรัมต่อวิใช่ไหมอ่ะสองเครื่องก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม อ่านั่นก็หมายความว่าสาหร่ายของเราเนี่ยสิบเอ็ดตันมันอาจจะอยู่ไม่ถึงอีก ยี่สิบสามสิบ part ข้างหน้านะเออ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง นะ เอาละเรามาดูเจ้าสิ่งนี้กันครับ ระดับอุณหภูมิ <laughs> โอ้โห ตอนที่ผมเปิดตอนแรกๆนะเออตกใจมากเลยมันมันมันแดงเถือกเลยอะ คืออาณานิคมเดิมๆเนี่ย สีเขียวเนี่ยหมายถึงพื้นที่ที่มีความเย็นนะอ่าสีแดงก็คือความร้อนนั่นแหละนะยิ่งร้อนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแดงมากเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับ อ่าอุณหภูมิแปดสิบสาม แปดสิบเจ็ดองศาซึ่งมันร้อนมากเลยนะแต่เราสร้างฉนวนพื้นฉนวนกันความร้อนเอาไว้ละอ่า แต่ส่วนตรงนี้ก็คือเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันในระหว่างที่มันทำงานเนี่ยมันจะส่งความร้อนออกมานะมันจึงทำให้ ต้องเรียกว่าแมปของเราเนี่ยค่อนข้างจะร้อนเลย ก็ ในเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วเราสิ่งที่เราจะทำเป็นลำดับต่อไปนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ มันคือ อ่า electrolyzer นะ electrolyzer คืออะไร electrolyzer เนี่ยมันจะใช้น้ำในการสร้างออกซิเจนออกมาก็จะเป็นออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจน ซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยผมสามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยการพาไปฟูมฟักขนของไอ้เจ้าเดโคส่วนออกซิเจนก็เหมือน ดังที่คิดครับมันก็เอาไว้หายใจ มันบอกว่าต้องการใช้น้ำ หนึ่งพัน กรัมต่อวิ ซึ่งมันจะให้ออกซิเจนออกมา แปดร้อยแปดสิบสอง กรัมต่อวินะ ส่วนไฮโดรเจนเนี่ยเราอย่าไปสนใจมันนะเราต้องการแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ประเด็นของมันอยู่ที่ว่าอย่างนี้ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นใช่ไหมผมก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดสร้างไปเลยกดสร้างอย่างนี้ แล้วต่อสายน้ำต่อสายไฟเข้ามา อ่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะพุ่ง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 และก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมันน้ำหนักเบากว่าก๊าซออกซิเจนนะก๊าซไฮโดรเจนก็จะขึ้นไปกองอยู่ข้างบนพะเนินหมด โอเคซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ map ของเรามันจะไม่สวยงามนะเออ ก็ยกเลิกการสร้างครับเราจะสร้างไปเป็นห้องนะ เอาละเดี๋ยวขอตรวจเช็คดูนิดนึงว่าเราจะสร้างตรงไหนกันดี โอเค ในตอนนี้เนี่ยผมเลือกได้แล้วนะว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีนะในตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะสร้างเอาไว้ประมาณนี้เนื่องจากไอ้เจ้าปล่องไอ้น้ำอุ่นตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยอ่าแต่เผอิญว่า มันเป็นพื้นที่ติดกับชายขอบสลามนะแล้วก็มีเจ้าพวกแก๊สคลอรีนอะไรพวกนี้ด้วย อ่ามันก็เลยน่าจะจัดการยากนิดนึงนะอ่าเราเลยมาสร้างเอาไว้แถวๆนี้ดีกว่า อ่าเนื่องจากความเสี่ยงมันน่าจะน้อยกว่านะเออคิดว่าอย่างนั้น โอเคครับในเมื่อเลือกสถานที่ได้แล้วนะเราก็จะมาดูกันในเรื่องของ เอ่อ แบบแปลนอ่าพิมพ์เขียวกันดีกว่า อันแรกนี่คือ electrolyzer ครับผม หนึ่งเครื่องนะ ซึ่งผมคาดว่าผมน่าจะสร้างเอาไว้ตรงๆตรงนี้เลยนะเนื่องจาก พื้นที่ข้างบนเนี่ยเราจะได้ใช้ประโยชน์ไปทำอย่างอื่นอีกอ่ะ เอาละ electrolyzer แล้วก็สร้างเป็นพื้นฉนวนกันความร้อนครับ เนื่องจากมันมีค่าความร้อนที่เยอะนะไอ้เจ้า electrolyzer เนี่ย แล้วก็ให้โฟกัสให้ทุกคนโฟกัสตรงนี้ครับมันบอกว่า electrolyzer เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แปดแปดแปด กรัมนะแปดร้อยแปดสิบแปด กรัมแล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง กรัมก็รวมเป็น หนึ่งพัน กรัมก็หมายความว่าอากาศจะออกจากเครื่อง electrolyzer เนี่ย หนึ่งพัน กรัมดังนั้นแล้วเราไปดูกันที่ท่อก๊าซครับไปดูกันที่ปั๊มก๊าซ ปั๊มก๊าซเนี่ยมันบอกว่า สามารถสูบก๊าซได้ ห้าร้อย กรัมต่อวินาทีนะ หมายความว่าเราต้องใช้เครื่องสองเครื่องในการ สูบ เอาก๊าซที่ออกจากไอ้เจ้า ก็เรียกว่าอิเล็กโทรไลเซอร์ใช่ไหมอ่าใช่ เอาละ แล้วก็สร้างไอ้เจ้านี่ไปครับ แล้วก็ไฟฟ้าครับ เลือกสายไฟเป็นสายไฟ main ตัวนำนะ เนื่องจากน่าจะต้องใช้ ไฟฟ้าค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะตรงนี้ โอเค เอาละเรามาดูเรื่องการต่อท่อก๊าซกันต่อ ท่อก๊าซ มันจะต้องมี ฟิลเตอร์ก๊าซครับ โอเค ในคร่าวๆเนี่ยก็คือมันจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอให้เจ้าพวก dupe สร้างเสร็จก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันละว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อ่า คือเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทำงานของมันโดยที่ยังสร้างไม่เสร็จให้ฟังนะ นั่นก็คืออย่างแรกครับผม electrolyzer เนี่ย อ่า มันจะมีเครื่องส่งน้ำมา ซึ่งในตอนนี้ยังไม่ได้สร้างหรอกนะ ผมคิดว่าน่าจะสร้าง น่าจะต่อจากไอ้เจ้านี่แหละ มันก็จะดูดน้ำมา อ่ะ ดูดน้ำมาแล้วก็ปล่อยเข้าเครื่อง electrolyzer หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องเจ้านี่ก็จะทำการสูบก๊าซนะ อย่างทีละเครื่องละห้าร้อย ห้าร้อย ก็ หนึ่งพัน พอดีนะ ก็คือน่าจะไม่ขาดไม่เกินแหละ แล้วก็ส่งแยกเครื่องไปยัง ช่องต่างๆนะ ซึ่งช่องนี้ผมเองก็จะ ตั้ง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ขวดบรรจุของเหลว อ่า มาปล่อยน้ำเหมือนกับที่ทำไว้ ก็คืออย่าให้ก๊าซมันเกินระดับไป โอเคครับ ดูเหมือนว่า dupe ของเราเนี่ยจะสร้าง ห้องเก็บก๊าซของเราให้สำเร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวต่อสายไฟกันเลยครับผม โอเค ซึ่ง อ่า มันก็จะ อ๋อ ลืมต่อท่อนะ ก็ เป็น ท่อระบาย ไหนดูซิ ท่อก๊าซ โอเค ก็ตั้งเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ เอาละเรามาลองดูกันเล่นๆก่อนนะ เริ่มจากการนำน้ำขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะต่อจากตรงนี้นะ ต่อลงมา อ่า ต่อลงมาตรงนี้ แล้วก็เข้าเครื่องไอเจ้า อีโต electrolyzer electrolyzer ก็จะแยกน้ำเป็นก๊าซออกซิเจน และก็ไฮโดรเจน เครื่องสองเครื่องนี้ก็จะสูบไป แล้วก็ฟิลเตอร์ก๊าซก็จะแยกระหว่างสองก๊าซนะ อ่า แล้วก็นำออกซิเจนมาใส่ในช่องนี้ แล้วก็นำไฮโดรเจนมาใส่ในช่องนี้ นี่คือคร่าวๆนะ ส่วนต่อไปที่ผมกำลังจะทำก็คือ มันเรียกว่า ไหนดูก่อนสิ เบเตเลต Turbo Aquatuner ครับผม Turbo Aquatuner เนี่ยมันคืออะไร มันบอกว่าใช้ลดอุณหภูมิในของเหลวในท่อให้เย็นลงนะ แลกกับบริเวณภายนอกเครื่องจะร้อนขึ้นแทน อ่า ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันเอาจริงๆมันก็คือเครื่องทำความเย็นนั่นแหละนะ ทำความเย็นของเหลว เอาล่ะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมารับชมกัน เอาละดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเกี่ยวกับระบบอากาศของเราเนี่ย จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออ ก็ เดี๋ยวเราลองมาต่อท่อน้ำกันเลยดีกว่า อ่ะ ผมจะต่อท่อน้ำตรงนี้นะ เพื่อให้ น้ำเนี่ย ถูกดูดขึ้นมานะ เอาละต่อแล้วกดเริ่มครับ น้ำเริ่มดูดขึ้นมาแล้วนะ เอาละ หลังจากเมื่อมันดูดมาเนี่ย มันก็จะส่งเข้ามายังเครื่องอ่า electrolyzer นะ electrolyzer ก็จะทำการปั๊ม อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นปรับเป็นระดับกลาง อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าปั๊มก๊าซก็จะดูดก๊าซขึ้นไป ดูดจวบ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 นะ อ่า ก็จะแยกสารระหว่างช่องไฮโดรเจนก็จะถูกส่งไปยังช่องนี้นะ ออกซิเจนก็จะถูกส่งไปยังตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เนื่องจากเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ย ผมตั้งเอาไว้นะ ให้มันเซ็นเซอร์ ให้มันส่งอากาศไปเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา แต่ตอนนี้อุณหภูมิของเราเนี่ย ออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูเกี่ยวกับระบบนี้กันต่อนะ นั่นก็คือ ระบบทำความเย็นของน้ำอ่า ระบบทำความเย็นของน้ำคืออะไรก็คือ ผมเนี่ยใช้ Thermo Aqua Tuner นะ ส่ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำคล้ายๆเป็นน้ำแอร์อ่ะเออ ก็ส่งขึ้นไปยังตรงนี้ แล้วเอาท่อแผ่ความร้อนเนี่ย แผ่ความเย็นออกมา ซึ่งน้ำในท่อเนี่ย อ่า มันบอกว่ามี ยี่สิบแปด น้ำในท่อเนี่ย ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบแปด องศาใช่ไหม แล้วเผอิญว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ต่อท่อนะ ตรงนี้ โอเค ต่อท่อน้ำ จึ๊บ ต่อแล้วนะ น้ำก็จะทำการไหลครับ อ่า แล้วก็ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าน้ำในท่อเนี่ยมันจะเป็นน้ำเน่านะ สาเหตุที่ผมเอาเป็นน้ำเน่านั่นก็เพราะเดี๋ยวไปดูในสมุดครับ มันบอกว่าน้ำเน่าเนี่ยมันจะกลายเป็นของแข็งนะ มันจะเข้าสู่สถานะแข็งอะเมื่อลบยี่สิบองศา ซึ่ง น้ำในท่อเนี่ยถ้าหากว่ามันกลายเป็น อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนสถานะ น้ำในท่อเนี่ยถ้าหากว่ามันเปลี่ยนสถานะไปเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะ พังนะ ท่อจะพัง เช่น ถ้าหากรับความร้อนเกินไป มันก็จะกลายเป็นไอ้น้ำใช่ไหม ท่อก็จะพัง รับความเย็นมากเกินไปจนถึงขั้น อ่า ติดอยู่ในสถานะเยือกแข็ง ก็จะพังเช่นกัน อ่า มันก็จะประมาณนั้นครับ แล้วก็ผมเนี่ยอ่า ลองสังเกตดูให้ดีนะ ในท่อเนี่ยมี สิบสองจุด เอ่อ สิบสอง กว่าองศาแหละ ผมเอาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาครับ ให้มันส่งสัญญาณสีเขียวเมื่อสูงกว่า สิบ องศา เดี๋ยวไปดูในเรื่องของระบบอัตโนมัติกัน อ่า ผมเนี่ยต่อท่อนะ เพื่อ เอ่อ ไม่ใช่ต่อท่อ ต่อสายวงจรอัตโนมัติเนี่ยมาเชื่อมกับไอ้เจ้าสวิตช์ท่อน้ำ เนื่องจากผมเนี่ยป้องกันให้ อ่า อย่าให้ไอ้เจ้า เขาเรียกอะไรนะ Thermo Aquatuner เนี่ยทำน้ำให้ข้างในท่อเนี่ยเย็นจนเกินไป เย็นจนติดลบ เย็นจนถึงขั้นเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็ง อ่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยซ่อมกันวุ่นวายครับ ก็เลยต้องทำไอ้เจ้าระบบท่อน้ำ ไม่ใช่ระบบท่อน้ำ ทำระบบสัญญาณอัตโนมัติเอาไว้ก่อน อ่า หลังจากนั้นมาดูเรื่องของเซ็นเซอร์อุณหภูมิครับ ตอนนี้ยังส่งสัญญาณสีแดงอยู่นะ เพราะว่าอุณหภูมิในโดยรอบเนี่ยมันยังต่ำกว่า สิบห้า องศาอยู่ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ครับ น้ำเน่าในท่อน้ำแผ่ความร้อนเนี่ย สิบสอง องศานะ แล้วก็ออกซิเจนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือ สิบเจ็ดจุดสอง องศาละ เมื่อมันลดต่ำกว่า สิบห้า เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะ เปิด การทำงานของไอ้เจ้าสองเครื่องนี้นะ เอาละก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมันไปนะ ตอนนี้เรามาโฟกัสเกี่ยวกับเจ้าเจ้าสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือท่อก๊าซ เข้าไปยัง ที่บรรจุกระป๋องก๊าซ โอเค ก็ เดี๋ยวขอเลือกสถานที่ตั้งก่อน ว่าจะตั้งไว้ตรงไหนดี โอ้โห ไม่มี ไม่มีช่องพอที่จะให้แทรกเลยนะ อืม งั้นเอาตั้งเป็นตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค หลังจากนั้นก็ต่อท่อมาครับ โอเค สะพานข้าม แล้วก็ท่อก๊าซครับ ต่อออกไป อ่า รอให้รูปมาทำนะ ผมจะทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าที่เอาไว้ดูด อ่า ไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้บรรจุกระป๋องก๊าซ อ่า ไอ้เจ้าแก๊สไฮโดรเจนตรงนี้นะ โอเค เราก็ได้ที่บรรจุกระป๋องก๊าซมาละ ตอนนี้ก็เหลือแค่เรื่องของระบบไฟฟ้านะ ก็ตรงนี้ครับ อืม เดี๋ยวนะ ลืมต่อสายไฟใช่ไหม สายไฟตัวนำ โอเคนะ ดูเหมือนว่าออโต้ของเราเองก็จะ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของ สายไฟ โอเค ก็ค่อนข้างจะดีเลยแหละ ดูเหมือนว่าเหล็กของเราก็ยังจะไม่พอเหมือนเดิมนะ โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ ไอ้เจ้าแคทเธอรีนาของเราเนี่ย ทิ้งงานวิจัยมาเพื่อหลอมเหล็กและมาสกัดเหล็กแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมมาดูนี่นะ นั่นก็คืออุณหภูมิของออกซิเจนในห้องนี้ มันจะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง องศา สิบ องศา อ่ะ ประมาณนั้น อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยเราติดปัญหาด้านของการใช้ไฟ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่เลย เดี๋ยวนะ ดูเหมือนผมจะเข้าใจอะไรผิดไปนิดนึง ขอดูใหม่ อืม เกี่ยวกับไฟฟ้านะ โอเค ไปดูเรื่องของไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นไปดูเรื่องของ หม้อแปลง หม้อแปลงเนี่ยมันบอกว่าให้ผ่านได้สูงสุดเพียงเพียงหนึ่งกิโลวัตต์นะ โอเค ดูเหมือนว่าผมจะเข้าใจผิดไปนิดนึง ก็เอาเป็นสายไฟตัวนำมาต่อตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็จัดการรื้อถอนไอ้เจ้านี่ อ่า ก็คือไอ้เจ้านี้ตัวนี้ สี่พัน ใช่ไหมล่ะ หลังจาก สี่พัน ไปแล้วเนี่ย มันก็จะปล่อยให้ทางด้านบนเนี่ย สองพัน แล้วก็เป็นทางด้านล่างอีกนิดๆหน่อยๆ อ่า มันไม่น่าจะเกินหรอก โอเค ผมก็ว่าอยู่นะ เฮ้ย ทำไมไฟมันติดติดขัดขัดวะ เออ สรุปแล้วเป็นที่เราเองที่วาง เขาเรียกว่าวางระบบ ผิดพลาดนะ เป็นที่เราเอง โอเคครับ ในระหว่างที่พวกมันสร้างสายไฟแล้วก็ทำอย่างอื่นกันอยู่นะ เราก็มาดูของเรื่องของท่อก๊าซครับ แล้วก็ไปที่ อ่า ที่เปิดกระป๋องก๊าซ โอเค เอาละ ตั้งทั้งสองห้องเลย เอาละ แล้วในระหว่างนั้นเราก็มาเปิดการใช้ก๊าซไฮโดรเจนกันครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันเอาก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมาปล่อยนะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าไอ้เกี่ยวกับ การทำความเย็น อ่ะ เรียกว่าเกี่ยวกับการทำความเย็นดีกว่า ไปดูในเรื่องของเบตาเลตครับ มันมีสองเครื่องนะที่สามารถทำเกี่ยวกับความเย็นได้ก็คือ thermo regulator นะ จะเป็นเกี่ยวกับ อืม ก๊าซ แล้วก็ thermo aquatuner จะเป็นเกี่ยวกับน้ำ อ่ะ แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับก๊าซเนี่ยมัน คือ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนแปลงง่ายนะ ก๊าซเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงง่ายกว่าน้ำ เดี๋ยวไปดูเรื่องของอุณหภูมินิดนึงครับ โอเค ตรงนี้เริ่มจะเย็นขึ้นมานิดนึงเลยนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไป ทำลายไอ้เจ้านี่กัน สั่งรื้อถอนครับ โอเคครับ เมื่อเรา ทำลายออกซิเจน diffuser ไปแล้วใช่ไหมหนึ่งเครื่องนะ เราก็จะมาดูกันในเรื่องของ dupe ก็แล้วกัน เดี๋ยวขอหา dupe คนหนึ่งก่อน โอเค แฮโร่ แฮโร่เนี่ยบอกว่ากำลังสูดออกซิเจน หนึ่งร้อย กรัมต่อวินะ นั่นก็หมายความว่าเรามีประชากรเก้าคน มี dupe อยู่เก้าคนนะ dupe ก็จะ dupe หนึ่งคนก็จะใช้ประมาณออกซิเจนประมาณหนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อย กรัม นั่นก็หมายความว่า dupe เก้าคนเนี่ยจะใช้ออกซิเจนเก้าร้อย กรัม ซึ่งเราตอนนี้เนี่ยผลิตได้เท่าไหร่ ออกซิเจน diffuser เดี๋ยวไปดูเรื่องของออกซิเจนนิดนึง ออกซิเจน diffuser เนี่ย อ่า ห้าร้อย ห้าร้อย กรัมนะ ส่วนอิเล็กโทรไลต์ก็แปด ร้อยแปดสิบ นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยตอนนี้ผลิตออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กรัมต่อวินาที และ dupe ของเราเนี่ยใช้ไปประมาณ เก้าร้อย กรัมต่อวินาที อ่ะ โดยสรุปโดยประมาณก็ดังนั้นนะ เอาละ หลังจากที่ในเรื่องของไอ้เจ้านี่เสร็จแล้วนะ โอ้ ดูเหมือนว่า อ่า มันจะเริ่มนำก๊าซไฮโดรเจนไปปล่อยในห้องนี้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเรื่องของเดโคผิวมันครับ โอเค มันบอกว่าการงอกขนเกล็ดเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนแปลงต่อ cycle เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เนื่องจากมันโดนก๊าซไฮโดรเจนตรงนี้ โอเค ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะพัฒนามานิดนึงแล้วนะ อาณานิคมของเราในตอนนี้ โอเคครับ สำหรับ part นี้เนี่ย เราบรรลุจุดประสงค์ในการสร้างเจ้าห้องนี้ไปแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะมีเขาเรียกว่าประเด็นอีก หนึ่งถึงสอง ประเด็นนะ ที่ต้องจัดการก็คือเราจะต้องสร้างห้อง เอ่อ เกี่ยวกับห้องนี้ก่อน นั่นก็คือห้อง เอ่อ ที่เอาไว้เก็บน้ำ อ่า ผมจะขุดให้มันดีๆนะ แล้วก็ทำเป็นกำแพงพื้นกันความร้อน อย่าให้ความร้อนจากไอ้เจ้าเครื่องนี้เข้ามาในอาณานิคมของเรา อ่า เนื่องจากมันจะจัดการปัญหาได้ค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ อืม สิ่งนี้ครับ ไหนเรื่องอะไรเนี่ย โอเค อ่า ให้ทุกคนดูนี่ครับ มันคือบ่อพ่นน้ำเน่าเย็นนะ โอเค กดยกเลิกไป คือสาเหตุที่ผมต้องการบ่อพ่นน้ำเน่าเย็นในตอนนี้เนี่ย เนื่องจากนี่ครับผม อ่า ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยไม่มีแล้ว แล้วก็ไปดูในเรื่องของการแปรรูปครับ แล้วก็เครื่องผลิตปุ๋ย อ่า มันบอกว่าการผลิตปุ๋ยเนี่ยต้องใช้น้ำเน่านะ สามสิบเก้า กรัม แล้วก็ดิน แล้วก็ฟอสฟอรัส อ่า ซึ่งเรื่องของดินแล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยเรายังมีอยู่เยอะนะ ไหนดูที่ดิน เก้าสิบแปดจุดห้า นะ โอเค ซึ่งผมไม่ได้หวังอะไรเยอะหรอก ก็แค่อยากจะได้ปุ๋ยอะ เออ อยากจะได้ปุ๋ย คืออุตส่าห์ อุตส่าห์สร้าง overlay ห้องทำฟาร์มไง ก็เลยเดี๋ยวมาเอาน้ำเน่าสักนิดนึงก็แล้วกันอ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมกำลังคิดที่จะปลูกไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับ เถาพริกไทยพินชานะ อืม เดี๋ยวขอดูในปลูกในแปลงกันแล้วกัน มันบอกว่าใช้แร่ฟอสฟอไรต์หนึ่งร้อย หนึ่งพันกรัมนะ หนึ่งพัน กรัมต่อ cycle แล้วก็ใช้น้ำเน่า สามสิบห้า กรัมต่อ cycle คือพริกชาเบนซาเนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารหลายอย่างเลยเอาแล้วนะครับ ใน part หน้าผมก็จะไปทำเกี่ยวกับไอ้เจ้าสิ่งนี้ด้วยนะ นั่นก็คือนี่ครับผม อ่า บ่อพ่นน้ำเน่าเย็นนะ เราจะทำการบุกเบิกไอ้เจ้าพื้นที่ตรงนี้ไป แล้วก็ข้อดีของมันก็คือสลาม สลามที่ติดอยู่ตรงนี้เนี่ย มัน มันหายไปหมดนะ เหลือแค่เจ้ากระตึงนี้กระตึงเดียว ซึ่ง อืม ถ้าหากว่าเราเจาะดีๆ มันก็ไม่โดนหรอก อ่ะ อย่างนั้นดีกว่า ถ้าเราเจาะดีๆ มันก็ไม่น่าจะโดนนะ แต่ประเด็นมันคือ เราจัดการเรื่องไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหม เราก็มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเข้ามาอีกนะ เนื่องจาก มาดูเจ้าสิ่งนี้ครับ มันบอกว่าอีก ยี่สิบ ไซเคิลนะถึงจะตื่นตัว แต่ตอนนี้เนี่ย ก๊าซธรรมชาติของเราเนี่ยเหลือแค่ สามร้อย สามร้อย กิโลกรัมแล้วนะ จาก ห้าร้อย ใช่ปะ อ่า ก็ถือว่ามันน่าจะ ไม่ทันก็ดีก็มีปัญหาก่อนอ่ะ เออ อย่างนั้นดีกว่า แล้วก็ในเรื่องของไอ้เจ้าเครื่องปั่นไฟถ่านหินน่ะ เรามีถ่านหินอยู่ ยี่สิบเอ็ด ตัน ซึ่งสำหรับผม ผมมองว่าเป็นจำนวนที่น้อยนะ ผมเคยมีถ่านหินถึงร้อย ร้อย ร้อยกว่าตัน เออ จำได้ว่าในอดีตเนี่ยเคยเล่นแมปแมปหนึ่งมันมีถ่านหินเยอะ แล้วก็ ก็คือมีตั้งร้อยตันนะ เราก็เบาใจในเรื่องของ ไฟฟ้าไป สรุปแล้ว ชิบหายทั้งโคโลนีครับ ชิบหายทั้ง อาณานิคมเลย เนื่องจากถ่านหินมันหมดไวนะ นี่ก็ต้องใช้ นั่นก็ต้องใช้ เมื่อใช้อะไรก็ใช้ถ่านหินนะ แล้วก็ถ่านหินเนี่ยมันผลิตไฟฟ้าได้น้อยเช่นกัน ก็เลยต้องใช้หลายเครื่องหน่อย อ่า โอเค สำหรับ part นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ใน part หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสร้างห้อง เอ่อ ควบคุมเกี่ยวกับ อ่า ไอ้น้ำในห้องนี้ก่อน อ่า หลังจากนั้นก็จะ สำรวจไปเรื่อยๆนะ สำรวจไปเรื่อยๆ แล้วก็จะให้ ส่วน part หน้าจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้นะ ผมคิดว่าอย่างนั้น ก็ เชิญรับชมต่อใน part หน้าครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย